สวัสดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ยามบ่ายพามาชมงานติดตั้งนะครับ สเกิร์ตหน้าหรือลิ้นหน้านั่นเองนะครับ ใน Commuter นะครับ ตัวนี้เป็น Commuter นี่ฮะ มาชมนะฮะงานติดตั้งนี่ฮะ ชุดสเกิร์ตหน้านะครับ วิ่งตั้งแต่โน่นเลยนะฮะ วิ่งมานี่นะครับ มี Daytime Running ฝังให้ด้วยทั้งหมด สิบ เมตรนะครับ ข้างซ้าย ห้า เมตร ข้างขวา ห้า เมตรนะครับ นี่ฮะ แล้วก็มีงานคิ้วเคลือบด้วยสแตนเลสนะครับ แบบนี้ฮะ เป็นโครเมียมแล้วกันนะครับ เปิดครับ เปิดไฟจะเห็นว่าไฟนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ ห้า เมตร ทำงานแล้วนะครับ สีสวยเลยนะฮะ มาดูตรงๆกันหน่อยฮะ นี่ครับ สวยเลยนะครับ ข้างนี้ก็เช่นกันนะครับ เก็บมาตั้งแต่โน่นเลยนะ ชายบันไดวิ่งมานะครับ โอบเข้ามาใต้สปอตไลท์หรือ fog lamp นั่นเองนะครับ แบบนี้ฮะ curve ยาวๆไปโน่นเลยนะฮะ ทำสีเดียวกับตัวรถนะครับ บางคนเล่นเป็นสีดำก็มีนะครับ ดำแบบนี้นะฮะ นี่ลูกค้าไม่อยากได้สีดำนะครับ ตอนแรกลองแล้วจะเอาสีดำนะครับ ทำไปทำมาอยากจะได้สีเดียวกับตัวรถจัดให้ครับ ใครอยากได้แบบนี้นะฮะ สเกิร์ตหน้ากับไฟ แอล อี ดี สิบ เมตรแบบนี้สวยๆ inbox มาสอบถามนาได้นะครับ ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ